ซึ้งมาก โมเมนต์ประทับใจ พาน้องเรซซิ่งไหว้แม่อดีตสามี แพทพาลูกชายไปเยี่ยมคุณแม่เบนซ์เรซซิ่ง ถือว่าเป็นนักแสดงและพิธีกรมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับแพทณปภาตันตระกูล ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆ ออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ เมื่อสาวแพทได้พาลูกชายน้องเรซซิ่งไปสวัสดีปีใหม่ไหว้คุณย่า หรือคุณแม่ของพ่อเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีแพทนั่นเอง โดยสาวแพทได้ออกมาโพสต์ภาพ เผยโมเมนต์ประทับใจ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สวัสดีปีใหม่ครับคุณย่า #เรซบอกคุณย่าใจดี งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยค่ะ